สงสัยกันใช่ไหมคะว่าทำไมคนที่ตัวเล็กก็ยังตัวเล็กเท่าเดิม กินอะไรก็ไม่อ้วน กินอะไรก็ไม่ตัวใหญ่ขึ้น แต่ในทางตรงกันข้ามกับคนที่ตัวใหญ่แค่หายใจก็ตัวบวมขึ้นแล้ว มันเป็นเพราะว่าระบบการเผาผลาญและก็กระบวนการทำงานของร่างกายคนเรานั้นไม่เท่ากันค่ะ ซึ่งในตัวของคนที่ตัวเล็กเนี่ยเขาจะมีเชื้อจุลินทรีย์ดีเยอะมากกว่าคนที่ตัวใหญ่นั่นเอง เชื้อจุลินทรีย์ดีนี้เราจะเรียกกันว่าโพรไบโอติก โพรไบโอติกตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของการปรับระบบการเผาผลาญ เหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากจะหันมาดูแลรูปร่างแล้วก็กระชับสัดส่วน แต่ในยุคนี้ถ้าจะหาโพรไบโอติกดีๆสักตัวหนึ่งมาทานก็ค่อนข้างที่จะหายาก แต่วันนี้ทุกคนไม่ต้องหายากอีกต่อไปค่ะ เพราะว่าเรามีตัวดีมาแนะนำเลย โปรไบโอลิมพัสของแบรนด์ปนัญชิตานั่นเอง ซึ่งตัวนี้เขามีโปรไบโอติกสูงถึง 13 ชนิดด้วยกันเลยนะเธอ โปรไบโอลิมพัสของเรานะคะ 1 ซองเขาให้ปริมาณของโปรไบโอติกเนี่ยสูงถึง 100,000 ล้านตัว CFU ต่อซองเลย เยอะมากๆ ตัวนี้เขาเหมาะมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของตัวใหญ่แล้วลดยังไงก็ลดไม่ลง แต่อยากจะกลายเป็นคนที่ตัวเล็กลง ก็เป็นที่มาว่าทำไมเราถึงผลิตตัวนี้ เพื่อตอบโจทย์คนที่แค่หายใจหรือแค่กินข้าวเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่าตัวบวมขึ้น วันนี้เราแก้ปัญหากันที่ระดับเซลล์ได้เลย เพราะตัวนี้เขาจะเป็นการเติมจุลินทรีย์ที่ร่างกายของคนผอมมีแต่คนอ้วนไม่มีนั่นเอง เป็นการแก้ปัญหากันที่ระดับเซลล์ เพียงแค่ทานวันละ 1 ซอง ฉีกซองแล้วกรอกปากเคี้ยวกลืนได้เลย ทานง่ายมากๆ แล้วเติมจุลินทรีย์ที่ดีให้กับร่างกาย เพื่อประโยชน์ที่ดี เหมาะสำหรับคนที่ไม่ทานผัก เหมาะสำหรับคนที่ต้องการดูแลรูปร่างและสัดส่วนนะคะ